สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ TATA Gamer T.V นะครับ วันนี้ เสียงอะไรวะ เออ วันนี้เราจะมาทำกับดักครับ กับดักระเบิดนะครับ ผมมาดูจากใน YouTube คนหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่รู้ชื่อเขาแล้วครับ เอาเป็นว่าดูอุปกรณ์กันเลยครับ อันแรกนะครับ อืม ระเบิดอะระเบิด ที เอ็น ที นั่นเองนะ ที่สอง นี่ครับกุญแจนะอันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้อะไรครับน่าเป็นกุญแจครับ สาม redstone ฮะ redstone สี่ ใยแมงมุมนะฮะ อ่า ก็อย่างแรก ขุด สามบล็อกอย่างนี้ สามช่องนะให้มันขนานกันก็ได้ หรือคุณจะขุดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หรือว่าเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวว่าคุณจะขุดอย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ก็ได้ฮะแบบไหนก็ได้อ่าเอาไปช่างมือแล้วก็ที่สองครับ วางลงไปด้านข้างสองอันเลยครับ สองข้างนะ อ่าขั้นตอนที่สามใยแมงมุมนะครับ ทำให้เป็นสองข้างอย่างเงี้ย วางตรงกลางบล็อกดินอย่างเงี้ยวางตรงกลางบล็อกดินตรงกลางเงี้ยตรงกลางเงี้ย ฮะวางทั่วๆที่สี่ครับ นะ รอบรอบอะ ขุดรอบรอบนะ อืม ขุดรอบรอบ อะไรเนี่ย อืม ไม่ต้องเตรียมบล็อกดินนะครับแต่ผมจะ เตรียมไว้ด้วยเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน นะฮะ เห็นไหมเวลาคุณขุดพลาดคุณจะได้เอาดินมาวางไง หรือว่าคุณไม่ต้องวางดินก็ได้แต่ผมจะวางนะ เพื่อความปลอดภัย ระยะหนึ่งของเราที่สาม ที เอ็น ที ครับวางรอบๆวางรอบๆเลยครับ วางรอบๆเลย ฮะขั้นตอนที่สามนะครับ ก็วาง redstone นะฮะ redstone อย่างเดียวนะฮะวางรอบๆรอบๆบล็อกหญ้า ฮะ อ่าแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ฮะ แต่เลสแต่ redstone ที่ผมวางนี้ไม่จำเป็นต้องบล็อกหญ้าก็ได้ โอ้ฝนตกครับ ตอนเอาวางดี golem เออไม่ใช่ครับ golem นะ golem ดีกว่า golem ระเบิดนะครับ อย่างนี้นะครับ
ระเบิดจริงๆด้วย
ไปก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ